หลุดโฟกัสเต็มๆ อาเล็กธีรเดชขณะกินเบอร์เกอร์อยู่ริมฟุตบาท โด่งดังและเป็นที่รู้จักทั่วทั้งประเทศสำหรับพระเอกชื่อดัง อาเล็กธีรเดช เมธาวรายุทธวัย 33 ปี บอกเลยว่าช่วงนี้แฮปปี้ทั้งหน้าที่การงาน และเรื่องความรักเป็นอย่างมากเลยทีเดียว และนอกจากทำงานในวงการบันเทิงแล้ว เขาก็ยังเปิดช่อง YouTube ของตัวเองอีกด้วย ชื่อช่อง Alex T Official มีผู้ติดตามประมาณ 4,680,000 คน ซึ่งเป็นช่องที่เกี่ยวกับรายการพาไปหาอาหารร้านอร่อยๆ ซึ่งความรักตอนนี้หนุ่มอเล็กก็กำลังคบหาดูใจอยู่กับนางเอกสาวสวยโบเมลดา มักมีโมเมนต์น่ารักหวานๆออกมาให้ได้เห็นกันอยู่ตลอด ทำคนโสดอิจฉาตาร้อนไม่ไหว ล่าสุดหนุ่มอเล็กได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเอง ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว ขณะที่กำลังนั่งกินเบอร์เกอร์ชิลๆ อยู่ที่ริมฟุตบาทข้างถนน พร้อมกับระบุแคปชั่นว่า How do you enjoy your life me แนบอีโมจิคอนเบอร์เกอร์ ท่ามกลางชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าให้นั่งดีๆหน่อย เพราะท่านั่งทำเอาหลุดโฟกัสเต็มๆ